Mercedes-Benz ครับ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า สีแดงรอบคันสวยนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆเลย Mac เอ เอ็ม จี ยางยังดีครับมีดอกตำหนิเล็กน้อยครับริ้วรอย รอบตัวสวยเงางามครับ ภาษีหกหกไม่ขาดนะครับเล่มพร้อมเอกสารครบ ภายในเบาะหนังสวยสะอาดครับคอนโซลลายไม้ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบหมดสี่บานปรับข้างไฟฟ้าใช้ได้แอร์หนาวครับตำหนิสีนิดหน่อยครับ ประมาณนี้เลยครับเบาะหนัง รถทรงดีครับขับขี่ดีเลยครับช่วงล่างดี สีรอบตัวสวย หล่อๆเลยครับทะเบียนสวยห้าหนึ่งเก้าเก้า สายผู้ดีเก่าครับ เอาไปขับใช้งานได้เลยแม็กหล่อๆทรงสวยๆมานี่เลยครับตำหนินิดหน่อย สตาร์ทเครื่องให้ชมครับ อ้าวกุญแจอยู่ด้านหลัง ลืมบิดกุญแจ เครื่องนิ่มๆเงียบๆเลยครับ ตาที่เราติด รถจุดนนทบุรีไทรน้อยนะครับหมู่บ้านสวิตโฮมปาร์คต่างจังหวัดจองขับส่งให้ได้ค่าส่งคิดตามระยะทางครับลองดูลองชมดูครับ ประมาณนี้เลยทรงหล่อๆสวยๆเลย เล่มพร้อมเอกสารครบภาษีไม่ขาดนะครับเอาไปใช้ได้เลย